ไอถุงเงินไอถุงทองเขาก็สงสัยนะ กุ้ง กุ้งฝอยสดๆ ดูกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยทีนี้ งานเข้าแล้วเราจะต้องทำปลาร้า ดูนี่ปลา ปลาก็ดี นี่ นี่กุ้งฝอยเยอะมากเลย กุ้งฝอยสดๆเลย ทำอะไรกินดีกุ้งฝอย ดูดิ กุ้งฝอยสดมาก ทำกุ้งเต้นนะ ทำกุ้งเต้นหรือจะทำอะไรดีดู ไอ้สองตัวเขาก็สงสัยมากเลย โอ้กุ้งก็เต้นดงเดงดงเดง ดู ถุงถุงเงินสงสัยมาก ดู กุ้งก็เต้น เต้น เต้น กุ้งก็เต้น ถุงเงินก็สงสัย ดู เราจะทำอะไรกินดีทีนี้ นั่งเรียงแถวกันเลยครับ แมวไม่เคยเห็นกุ้ง ดู แมวไม่เคยเห็นกุ้ง ดู ทำยังไงดี กุ้งเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหมผลงาน ผลงานการดักกุ้ง นี่